แนงวันหนึ่งแนงวันหนึ่งโอเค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  เอาโต๊ะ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  วันในวันที่สิบค่ะวันที่สิบค่ะ อะไรสายปุ้งเป่ามันค่ะ พี่น้องวันจอมเจียงเมืองบัวเฮาค่ะจะเวียงเมืองปี หล่อวันนี้หล่อหล่อปืนจ้องนะวันนี้เนาะ
จ้องค่ะผู้โฉตั้งดีค่ะ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะค่ะอันนั้นพี่ใจลงตีบเมืองบัว
ไผ่ห้องการเกาหลี
ไผ่ห้องการเกาหลี <laughs> ไผ่ห้องการเกาหลีไปปูแล้วไปปูอ่ะ บักจ้องให้อายาไปห้องการจะมาไปบ้างละ ไปปูอ่ะ ไปปูอ่ะเอาเอาเอาเปิดป้าจอมาเลย เอาให้บัก เฮ็ดบักเฮ็ดบักจ้องให้ปูเลยให้บักให้กล้องใหม่ปูเลย ให้บักจ้องใหม่ปูเลย กำปอเอ้ยปอมาก็มีเขาจะได้เดี๋ยวมามาเลยได้ป้อยกันเดี๋ยวมาก็ เออเออไผ่ก้ามาจะมาบังลา เออ ไผ่ก้าปัว ก้าปัวอะไรก้า อะไรก้าปัวอะไรก้าปัว สายปูมันกับสายปูมันมาครับน้องพี่น้องครับ จ้างเฮตีมัน มนุษย์ตาจุ่มนั่งเราลูกเขาเฮตีมัน ขอตีให้หน่อยครับเนาะ เออในเฮตีเอาก็กำมาถอกน้ำห้องมันให้หน่อยครับพี่น้องเขา เฮตีเฮตีเอาก็นะ อืม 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 เฮตีค่ะเฮตีค่ะเฮตีเอาก็ให้มันเลย ถ้าได้ไปจ้างให้ยัง ปลาเขาคิวเตียนยาวๆนะ ปลาเขาคิวเตียนยาวๆนะ ไวมาไวมาครับมันได้หมอมาครับพี่น้องครับ หมอว่าได้เขาไปพ่อหมอ โอเคโอเค ที่หมายต้องเฮ็ดจ้องใหม่ครับเนาะ จ้องพระติบที่หมวยต่อท่านแม่จอมเจียงเมืองบัวเนาะกะ จีวิ่งเมืองปิงเลยค่ะ ไปเพื่อนออกเขา เก่งเขา นะใจเราให้เขามาซื้อ พระเมมันค่ะเนาะ บอกจองเสียงสวัสดิกามาจองสวยเย็นเมืองปู โอ้คำจับปอสิทำ วุนจุ่มมาหลูพระมีเหงทงค่ะ มันตานพระมีเหงทงค่ะ ปอเล่งหนุ่มไม่เล่งเสียงหานเขาบริษัท แอล เอ็ม ตาเคเล็ก มาตานเงินไทย โคกันโคก้องเป็นเลขเป็นพิรามี หกแสน หกแสนแปดหมื่นเงินไทยค่ะเนาะหกแสนแปดหมื่นเงินไทย พอเล่งเอวุนเขา ไม่ได้นางเอเอเมียนเขาเมฆขาวปอกเมฆขาวตะเคเล็กค่ะเนาะ มาตานไหวพัดตู ลงสามพาย และเสาสองแหลมนะครับเนาะแม่เนาะสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเงินมันค่ะสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเงินมันปากปลายสิบเอ็ดแสนค่ะ แล้วก็ พอเลี้ยงธรรมาไม่ได้นั่งอิงเขามาตานไว้กับเบิงมุงมันค่ะเนาะ สามแสนเงินไทยค่ะสามแสนเงินไทย ไม่เร่งผลเขาอยู่เวียงกาลี ก็มาหลุตานสามล้านเงินมันค่ะ ผลงวิจิงตาเขาปังแรงใส่ก็มาหลุตาน ล้านห้าแสนเงินมันค่ะเนาะ ล้านห้าแสนเงินมัน ผลงลาวุ้นเขาก็หลุตานมาหนึ่งล้านค่ะเนาะปังแรงใส่ หนึ่งล้านเงินมัน ลุงอตาเขาเป็นนางเหยียนเขาตีน้ำข้ามก็หลุตานมาห้าแสนเงินมันค่ะเนาะ พอเลี้ยงปานเขาไม่นี่น่าหลูเขาก็หลุตานมา ห้าแสนเงินบาทค่ะ